เอาละครับก็สวัสดี CFFC ทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผมกันแล้ว LegacyST อาณาจักรของความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะครับผม ก็เป็นวันที่อัปเดตกิจกรรมใหม่เนาะ ก่อนที่เราไปดูกิจกรรมใหม่ เราไปดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ ตอนนี้ผมก็อันดับที่ 4 นะฮะ โอ้โห แหม เสียดายมาก ตอนแรกอยู่อันดับที่ 3 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 โอ้โคตรเสียใจเลย โอ้ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาเล่นกันแล้วนะฮะ หลังจาก รวมเซิร์ฟมาใหม่ๆนะครับผม แล้วก็ ไออันดับผมก็น่าจะตกแหละนะอีกสักแป๊บก็น่าจะตกแล้วแหละ อันดับที่ 4 ได้แค่สักพัก อันดับที่ 3 แล้วก็อันดับที่ 4 โอ้โห เศร้าใจจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผม อย่างแรกนะฮะก็เป็นถุงรางวัลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนะ เป็นของสัตว์ขี่นะครับตอนนี้ ก็มีของก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันเอานะจ๊ะ นี่แล้วก็ เติมเงินเลือกของรางวัลนะครับผมตามนี้เลย แล้วก็รีเซ็ตนิสัยนะฮะ แล้วก็ไอ สวนสัตว์นะฮะ ถ้าใครอยากได้เพชรก็ไปเติมเพชร แล้วก็ มาจับโปเกมอนแล้วก็ได้เพชรไปนะฮะ โอ้ยุ่งยากจริงๆเลยฮะ มาต่อฮะ มาต่อ แล้วก็ ฟื้นฟูนะฮะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับผม ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ของแค่นี้เอง น้อยมากเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผม ปาฏิหาริย์หาลีนั่นเอง ปาฏิหารินะฮะ ก็ตามนี้เลยครับผม โอ้โห เยอะนะเนี่ย อันนี้เซตนี้เป็นของเดียงซี่นะฮะ เดียงซี่แล้วก็มีตัวโฮโอใช่ไหม แล้วก็มีของเยอะแยะเลยฮะ ให้เลือกซื้อเลือกหากันเอานะครับผม นี่ แล้วก็เดโอกิซิสเนาะ นี่เดียงซี่ มี2เดียงซี่นะฮะ แล้วก็โฮโอนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดโฮโอนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 160 นะ สติกเกอร์ผมมีอยู่ 160 นะครับผม วันนี้เราจะมาทำ ร่างมาสเตอร์โฮโอนั่นเองนะฮะ วันนี้เราต้องจัดให้ได้นะครับผม โอ้โห กว่าจะมาได้ โอ้โห รอโคตรนานนะฮะ ทีมบินผมจะได้มาสเตอร์ตัวที่2สักทีนะครับผม แล้วก็ทีมไฟเนาะมาสเตอร์ตัวแรกนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็มาจัดกันนะผม เดี๋ยวมาดูนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง ขาดอีก 40 นะ สติ๊กเกอร์อีก 40 ชิ้นนะครับผม แล้วก็จะได้แล้ว แล้วต่อมาที่ผมจะทำคือตัวนี้นะ Let's go ขาดอีก 12 ชิ้น โอ้โห ครั้งก่อน โอ้โห โคตรเสียดายไม่ทันนะฮะ แล้วก็ไค ไลโคนะฮะ ไลโคขาดอีกนิดนึงนะฮะ ก็ เหลืออีก 3 ตัวนี้แหละนะฮะ ที่ 3 ทีมหลักของผมเนาะที่ยังไม่ได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาย่อยชิปกันเลยนะฮะ มาฮะ ไม่ต้องเสียใจนะฮะ ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่นะ ย่อยๆไปก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน 2 ตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็ ดาร์กไลท์ไป อันนี้ด้วย นะฮะ อันไหนไม่สำคัญ อันไหนที่เรามีแล้วก็ย่อยๆกันไปนะฮะ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ใต้ดิน โอเค ไป โอเค ตัวนี้เก็บไว้นะฮะ ตอนนี้ก็มี100 1,000 1,150 นะ ชิปทั่วไปของผม ไอ้สองตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ไม่รู้ว่าต้องใช้กี่ชิปนะ ตอนนี้ผมมีสติ๊กเกอร์อยู่ 160 นะฮะ ขาดอีก 40 ชิ้นก็ 40 หาร 4 ก็ได้ 10 10 คูณ 100 ต้องใช้ 100 ก็ 1,000 พอดีนะฮะ ประมาณ 1,000 ชิ้น นะ ชิปทั่วไปของผมต้องใช้ประมาณ 1,000 ชิ้น ก็โอเค พอนะฮะ รอบนี้พอ โอเคมา 2 3 4 5 ดูสิ โอเค พอพอดีนะฮะ มาอีก 5 รอบ น่าจะได้พอดีละ 2 3 4 5 ดูสิ โอเค ผมกะถูกด้วยนะฮะ แม่ กว่าจะได้มา โอ้โห ผมรอมาโคตรนานนะฮะ ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้ทำร่างมาสเตอร์โฮโอสักทีนะครับผม ทีบินของผมจะได้มาสเตอร์ 2 ตัวแล้วนะฮะ แล้วก็ขาดอีกยักษ์เขียวอีกตัวหนึ่ง โอ้ ผมยังไม่ทำเลยเนี่ย โอ้โห skill ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย skill ไอ้ติดตัวมันน่ะ หาโคตรยากผม โอ้โห หมดไปแบบ ชิปทั่วไปแบบหมดไปโคตรเยอะอะ ผมก็ยังแทบไม่ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ เนี่ย ประมาณนี้อ่ะ ทุกตัวเลยอ่ะ ทำแบบโอ้โหโคตรยากกว่าจะได้แต่ละ skill ของมันอ่ะ เปลี่ยนโคตรอย่างโคตรยากเลยอ่ะท่านผู้ชม นะ บางคนนี่เคยเห็นเขาโพสต์กันใช้ประมาณพันกว่า 2-3 พันหรือ 5,000 เลยก็มีกว่าจะได้แต่ละ skill มาแบบ ครบอ่ะ โคตรยากเลยอ่ะ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะโฮของผม ก็ยังแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะนะฮะ ก็ผมจะทำไอ้ ทีมผีของผมก่อนนะให้เสร็จก่อนแล้วก็ทีมสายฟ้าแล้วก็ค่อยมาทำทีมบินของผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ผมยังไม่ทำอะไรมันเลยนะผม นะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำไปนะฮะ
Okay.
มาฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนร่างให้มันเป็นร่าง master กันเลยดีกว่านะ หลังจากที่เราเก็บสติกเกอร์ของมันทั้งหมดนะ200 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ต้องใช้เพชรในการใช้อีกในการเปลี่ยนร่างอีก 800 โอ้โห โคตรเยอะเลยโคตรเสียดายนะฮะเพชรกว่าจะหามาเราชิปไอ้สติกเกอร์มันโอ้โหกว่าจะหามาได้ลำบากชิบหาย มาเปลี่ยน มา โอ้ของผม เรียบร้อยครับผมเย้ ในสุดก็ได้ร่างมาสเตอร์โฮโอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กว่าจะได้มาแต่ละตัวโคตรลำบากแสนสาหัสเลยกันเลยทีเดียวนะฮะรอโคตรนานเลย ในสุดผมก็ได้มาสเตอร์โฮโอสักทีนะฮะ แบบนี้ต้องเจิมนะต้องเจิมต้องหมุนสัก3รอบนะฮะ ทุกตัวของผมต้องหมุนสัก3รอบนะฮะเป็นการเจิมนะเป็นการเจิม พอเปลี่ยนร่างมาสเตอร์แล้วเหมือนดูสูงเหมือนดู ตัวใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย ใช่ไหม อ่าฮะสวยงามโอ้โหมีสีทอง ไอเปลวไฟสีทองเพิ่มขึ้นนะ2ตัว นะ แต่ก็ skill มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะกว่าจะเก่งได้ต้องเปลี่ยน skill ก่อนนะถึงจะแบบเทพๆเนาะ ยังก็ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย อันนี้ทำอะไรแล้วนี่60 ชิ้นมาจัดครับผมจัดนะฮะ ใส่นี่ก่อน เพิ่มก็โอเคนะ 3,000 กว่าถือว่าโอเคอยู่ แล้วอันนี้เปลี่ยนละ ทำดีไม่ทำดี อันนี้ล่ะเอาไว้ก่อนตรงนี้เอาไว้ก่อนนะยังไม่อยากทำเท่าไหร่ ในสุดก็ผมโฮโอก็ได้มาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ รอกิจกรรมข้างหน้าเนาะไม่รู้ว่าตัวไลโคของผมหรือว่าตัวดิสโก้ของผมตัวผีอ่ะมันจะมาก่อนนะก็ต้องนี้ก็ตอนนี้ก็ต้องเก็บชิปยาวๆไปแล้วก็เก็บชิปเก็บชิปแล้วก็เก็บเพชรรอนะฮะรอให้มันมาอีกรอบหนึ่งถึงจะทำครบนะฮะ ต้องรอไอ้ตัวนี้มานะ ตัวดิสโก้ตัวผีของผมนะฮะแล้วก็ ทีมสายฟ้าก็ไลโคนะฮะไลโคผมจะทำร่าง master ไว้รอนะฮะถ้าแบบไอตัวไอ กิจกรรมเอาคืนมาผมอาจจะเปลี่ยนเป็นปิกาจูใส่หมวกก็ได้นะใส่หมวกซาโตชิมานะฮะไม่รู้ว่าไอของแลกเปลี่ยนมันจะพอหรือเปล่ามันต้องใช้ประมาณ 20,000มั้งในการแลกเปลี่ยนน่ะโคตรเยอะเลยผมไม่รู้ว่าของผมอยู่ผมจะพอหรือเปล่านะ ผมว่าผมจะเปลี่ยนนี่เป็นปิกาจูอ่ะมันน่าจะทำร่างได้ดีกว่านะเพราะว่าปิกาจูมันสามารถเปลี่ยนร่างเป็นไดแม็กได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ยักษ์เขียวเนาะ แล้วก็น่าจะครบละ3ทีมของผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นแล้วก็มาติดตามชมครับผม วันนี้ก็ลาไปด้วยตัวละครของผมนะ ที่แบบเป็นร่าง master นะฮะ กี่ตัวไม่รู้นะฮะ ก็ see you ครับผม เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมผม Goodbye ครับ